วันนี้เอาพระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์มาให้ได้รับชมกันนะคะ พระปิดตามีหลายเนื้อนะคะ อันนี้ก็ พระปิดตาพิมพ์สังกัจจายน์นะคะ หลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะคะ ดูด้านหน้า จะไม่เห็นชัดนะคะ อยู่ในกรอบนะคะ นี่ ข้างในเนื้อจะเก่าสวยมาก อันนี้ สังกัจจายน์พิมพ์สังกัจจายน์นะคะ อันนี้ก็เป็น เนื้อพิมพ์ปั้นมือนะคะอันนี้พิมพ์ปั้นมือนะคะ พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะคะอันนี้ก็ เนื้อคลุกรักนะคะอันนี้แดงๆเนื้อสวยนะคะ ออกแดงๆนี้ นี่ดูด้านข้าง นี่ ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง นี่ด้านข้างนะคะ อันนี้ก็เนื้อคลุกรักนะคะ อันนี้ก็ ออกเนื้อ เหมือนเนื้อกะลานะคะ เนื้อกะลาดำๆนี้เป็นเหมือนเนื้อกะลานะคะ หลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะคะ นี่ดูด้านหลัง ด้านหลังด้วยนะคะ นี่ มีหลายองค์นะคะอันนี้ เนื้อตะกั่วนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อตะกั่ว นี่ เนื้อตะกั่วนะคะ ดูด้านหลังนะคะนี้ เนื้อตะกั่ว อันนี้อีกองค์หนึ่งก็เป็นเนื้อตะกั่วเหมือนกันนะคะ พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะคะ อันนี้จะออกเนื้อตะกั่วเหมือนกันนะคะ นี่ ด้านหลัง ด้านหน้านะคะ อันนี้ก็ เนื้อ จะออกเป็น เนื้อคลุกรักนะคะนี้ ดู นี่สวยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อคลุกรักนะคะเห็นไหม
เนื้อผงผงคลุกลัก
นี่
เนื้อผงคลุกลัก
เนื้อสวยคลุกรัก
ผงผงผง
เนื้อผงคลุกรักนะคะ อันนี้ก็เป็น นี่ออกแดงๆนี้ก็เนื้อผงคลุกรักเหมือนกันนะคะ นี่ดูด้านข้างนะคะ นี่ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ มีหู อันนี้ด้านข้าง นี่ด้านหลัง นี่ ด้านหลังนี่นะคะ เนื้อผงคลุกรักนะคะ ตรงนี้ มีหลายองค์นะคะอันนี้ก็ เป็นเนื้อผงคลุกรักเหมือนกันนะคะ นี่ดูด้านหน้านะคะ ด้านข้าง นี่ แล้วก็ดู ด้านหลังนะคะ นี่หลายองค์นะคะ พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะคะ
ที่มีรอยยุบ
อันนี้ก็เป็น พิมพ์ปั้นมือนะคะอันนี้ พิมพ์ปั้นมือ นี่ดูด้านหลังนะคะนี่ ดู ข้างล่าง นี่ด้านล่างนะคะ เป็นแบบนี้นะคะนี่พิมพ์ปั้นมือนะคะ หลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะคะ พิมพ์หลังแบบนะคะ อันนี้ก็เหมือนเนื้อตะกั่วนะคะนี้ เห็นไหม ออกเหมือนเนื้อตะกั่วนะคะ นี่ดูด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลัง พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะคะ มีหลายองค์เลยนะคะ อันนี้ก็ นี่ อันนี้ออกเนื้อดำๆนี่ก็ เนื้อคุกลักนะคะหรือเนื้อกะลานะคะอันนี้ จะออกเนื้อกะลานะคะ นี่หลังแบบนะคะ นี่ดูด้านข้าง นี่ดูด้านหน้านะคะ มีหลายองค์นะคะ นี่ อันนี้ก็ เนื้อคุกลักเหมือนกันนะคะ เนื้อผงคุกลักค่ะดูด้านหน้านะคะองค์นี้ นี่ ดูด้านข้าง นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะคะ เอามาได้รับชมกันนะคะ มีหลายองค์นะคะอันนี้ก็ ออกจะเนื้อตะกั่วหรือเนื้อผงคุกลักนะคะอันนี้ นี่ ดูด้านหน้านะคะ นี่ด้านข้าง นี่ด้านข้าง ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ หลังแบบนะคะ นี่ พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะคะมีหลายองค์เอามาได้รับชมกันนะคะ อันนี้ก็ ดูเนื้อนะคะสวยงามมากเลยนะคะ เนื้อเก่าแห้งมากเลยนะคะ นี่ดูด้านข้าง นี่ด้านหลังนะคะ นี่ ด้านหลัง ให้ดูชัดๆนะคะ นี่พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะคะ อันนี้อีกองค์หนึ่งนะคะ อันนี้ก็เนื้อคุกลักนะคะ นี่ ดูด้านข้างนะคะ ด้านหลัง นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่อันนี้ก็ ด้านข้าง ด้านข้างนะคะ พระปิดตาหลวงปู่แก้วนะคะ มีหลายองค์นะคะ อันนี้ก็ เนื้อ ผงคลุกรักนะคะนี้ นี่ดูด้านหน้านะคะ นี่ มีหลายองค์นะคะ เอามาแบ่งปันได้รับชมกันค่ะ นี่เห็นไหม ดูด้านหลัง เนื้อผงคลุกรักนะคะ นี่ดูชัดๆนะคะ นี้ มันวาว นี่ก็อีกองค์หนึ่งนะคะ อันนี้ก็ สวยเก่าสวยค่ะ นี่ก็เนื้อผงคลุกรักเหมือนกันนะคะ ดูด้านหน้า ดูด้านข้างนะคะ ดูด้านข้างนี่ด้านหลัง นี่ด้านหลัง นี่ด้านข้างนะคะ พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์ค่ะ อันนี้ก็ เนื้อนี้ เขาเรียกเนื้อผงคลุกรักด้วยหรือเปล่านะคะ นี้เนื้อนี้นะคะ นี้ ดูด้านข้าง นี่ด้านหลังนะคะ นี่ ด้านหลัง ด้านข้างนะคะ พระปิดตาหลวงปู่แก้วมีหลายองค์นะคะ เอามาแบ่งปันได้รับชมกันนะคะ นี่ก็อีกเนื้อหนึ่งนะคะ นี้ นี่ด้านหลังจะมียันด้วยนะคะ องค์นี้ เห็นไหม ด้านหลังจะมียันด้วยค่ะ เนื้อคลุกรักนะคะ อันนี้ก็เนื้อคลุกรักนะคะ นี้ เนื้อคลุกรัก เอามาแบ่งปันได้รับชมกันนะคะ นี่ด้านหลัง เนื้อคลุก อันนี้ก็เป็นเนื้อ ผงพุทธคุณนะคะ เนื้อผงพุทธคุณ นี่ดูด้านหน้าชัดๆนะคะ และดูด้านข้างนะคะ ด้านข้าง นี่ด้านหลัง จะเป็นหลังแบบอย่างนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ นี่ ด้านข้าง นี่ด้านหน้านะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อผงพุทธคุณเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็น เนื้อผงพุทธคุณนะคะ พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะคะ ดูด้านข้างนะคะ นี่ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ด้านข้างนะคะ เอามาแบ่งปันได้รับชมกันนะคะ อันนี้ก็เนื้อ อันนี้ก็เป็นเนื้อดำนี้ก็เป็นเนื้อกะลานะคะ ออกจะเป็นเนื้อกะลานะคะพระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะคะ ดูด้านข้างนะคะ นี่ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลัง อันนี้จะเป็นเนื้อกะลานะคะดำๆอย่างนี้ ดูด้านหน้านะคะ พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นออกเนื้อดำๆเหมือนกันนะคะ จะเป็นเนื้อคลุกรักนะคะ เนื้อผงคลุกรักนะคะนี้เนื้อผงคลุกรักนะคะ ดูด้านข้าง นี่ด้านข้างนะคะ ด้านหลัง นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง นี่นะคะ นี่ด้านข้างนะคะ พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดคอมเมนต์ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เผื่อมีการมีคลิปใหม่มาได้รับชมนะคะ กดแชร์กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดได้นะคะ ขอบคุณค่ะ